กว่าจะมาเป็นอาจารย์รัสภูมิ ด้วยประสบการณ์การปรับรูปหน้ามากกว่า 20 ปี ดาราและนักแสดงให้ความไว้วางใจกว่าหลายร้อยคน เป็นผู้ได้รับวุฒิบัตรผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางผิวหนังจากแพทยสภา Board of Dermatology เป็นผู้บรรยายให้ความรู้ทั้งในประเทศและต่างประเทศ นอกจากนี้ยังเป็นอาจารย์ผู้สอนแพทย์ในระดับเอเชียมากกว่าหลายพันคน ได้รับรางวัลการันตีมากกว่า 100 รางวัลต่อปี และผลลัพธ์ตอบโจทย์ทุกปัญหาของคนไข้ด้วยการออกแบบเฉพาะระดับอาจารย์แพทย์ รัสภูมิคลินิก Be the best version of beauty design ออกแบบความงามด้วยความเข้าใจในความเป็นคุณ